ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันอังคารนะคะ เวลา ห้าโมงเย็นกับคลิป Collective Reading พลังงานคุณกับเขานะคะ เป็นการอ่านที่ไม่ใช่ Pick a card เนาะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมดูได้ทั้งหมดเลย ทุกคนที่เข้ามาดูถ้าเหตุการณ์มันตรงกับคุณก็ถือว่าตรงไปเนาะ อาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดนะคะ เพราะมันเป็นการอ่านแบบ general ไม่ได้อ่านโดยส่วนตัว เพราะฉะนั้นเลยมันจะไม่ใช่ดวงคุณแค่คนเดียวแต่เป็นของคนอื่นๆด้วย อ่ะ แล้วตรงนี้เลยนะคะ เน้นเป็นหลักก็คือความรักที่ไม่ชัดเจน เพราะว่าถ้ามันเป็นความรักที่ชัดเจนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคุยกันปกติ คุยกันกระหนุงกระหนิงปกติ แล้วมันมีแนวโน้มที่ดี เราก็คงจะไม่เข้ามาดูกันถูกไหม เพราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่เข้ามาดูคือความรักไม่ชัดเจน แล้วก็อยากรู้ว่าทิศทางการที่เราจะดำเนินการในชีวิตของเราไปต่อเรื่องเนี้ยมันจะเป็นไปยังไง เพราะฉะนั้นเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่าพลังงานของเขาคนที่ไม่ชัดเจนสักทีกับคุณเขาเป็นยังไงเนาะ ทำมากันเป็นกี่คลิปแล้วเนี่ย เยอะอยู่เนาะเป็นสิบคลิปละ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะยังไง อาทิตย์ที่แล้วพลังงานดีมากๆเลยค่ะ ค่อนข้างดีมาก อาจจะเหตุการณ์ตรงเนาะ แต่ว่าผลลัพธ์อาจจะได้ต่างกันไปนะคะ อย่าลืมเนาะว่ามันเป็นการอ่านโดยรวมแต่ถ้าต้องการให้มันได้ผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆ กรุณามาดูส่วนตัวดีกว่าเนาะ อ่ะ ใบแรกเลย Seven of Pentacles แอบดูว่าเหมือนมีใครสักคนหนึ่งใจร้อนแหละ อืม อู้ อันนี้มาทุกวันเลย <laughs> The Hierophant แล้วก็ Seven of Wands อู้ เจ็ดเจ็ดเลยนะ เอ้า เจ็ดอีกแล้ว Seven of Swords โอ้ ดูใจร้อนจังเลยคนคนนี้ อืม โอ้ Three of Swords อ่ะ Queen of Cups Queen of Pentacles The Hermit แล้วก็ Justice อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดเพิ่มเติมกันเนาะ เอา เอาเท่านี้ก่อน คร่าวๆก่อน เก้าใบ เออ เอาเป็นว่าคนที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วยในตอนนี้เนาะ ที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน แล้วก็ต้องการมาหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น คนคนนี้ที่ผ่านมาใส่หน้ากากเข้าหาคุณตลอดเลยค่ะ ใส่หน้ากากเข้าหาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนเฟก เป็นคนหลอกลวง เป็นคนโกหกปิ้นปล้อนอะไรอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ แต่มันเป็นการใส่หน้ากากเพื่อทำให้ตัวเองเจ็บน้อยที่สุด เขาดูเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนิดนึงเนาะ เราว่า ดูใจร้อนดูเอาแต่ใจ แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ อืม อารมณ์ขึ้นลงขึ้นลงหน่อยๆ ผีเข้าผีออก พลังงานวันนี้กับอาทิตย์ที่แล้วดูต่างกันเยอะมากเลย อาจจะไม่ใช่คนเดียวกัน อาจจะมันเป็นคนละพลังงานเลย หรือไม่ก็อาจจะพลังงานเดียวกันได้เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยคือพลังงานเปลี่ยนตลอด แล้วก็ มันเปลี่ยนไปตามความคิดความรู้สึกของคนนะคะ แล้วตอนนี้เขามองว่าคุณเองคุณไม่ได้อ่อนโยนกับเขาละ คุณไม่ได้เข้าอกเข้าใจเขาเหมือนเคย แล้วความผูกพันที่มีความมั่นคงที่มีที่คุณเคยให้เขา เขาก็ไม่ได้รับอีก ถ้าเขาเป็นคนที่เคยหายไปแล้วก็ไม่คุยกับคุณเนาะ ตอนนี้เขาอยากจะออกมาจากไอ้มุมมืดที่เขาอยู่ละ อยากจะออกมาคุยกับคุณให้มันเป็นเรื่องเป็นราว แต่ มันยังติดอยู่ตรงที่ว่าหน้ากากที่เขาใส่อยู่มันยังไม่หลุด เพราะเขาเป็นคนที่กลัวมาก กลัวว่าคุณจะรู้ว่าเขาชอบคุณ มันเป็นเพราะส่วนหนึ่งเราคิดว่าเขาคงไม่อยากให้คุณมี power เหนือเขา อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าคุณรู้ว่าเขาชอบ แล้วคุณจะงอแง คุณจะเรียกร้องนู่นนี่นั่น อะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ฟังนะ เดี๋ยวจะมาด่าเราอีกเนาะ เพราะเราโดนด่าเยอะมากหลังๆ เดี๋ยวจะหาว่าเราว่าคุณงอแง อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นความคิดเขาเนาะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย แต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดไปในทางลบหรือบวก อันนี้ก็คือสิทธิส่วนบุคคลเลยความคิดคนเราห้ามกันไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เขาคิดก็เขาก็ไม่อยากให้คุณมี power เหนือเขาด้วยความที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือไม่ balance เกิดความไม่ balance เกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้ตัวเขาเองกลายเป็นแบบว่าต้องคอยยอมคุณนู่นนี่นั่น นั่นแหละคือสิ่งที่เขากลัว แต่เท่าที่ดูโดยรวมคือเขาเองเขาก็เป็นคนใจร้อนทำอะไรผุบเข้าผุบออกเหมือนกัน ถ้าคุณจะงอแงอันนี้ก็ไม่แปลกเลย เพราะเขาอย่างอย่างที่บอกคือเป็นคนที่ใจร้อน ดูใจร้อนมากๆ ดูเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่ แต่รอบคอบอยู่เรื่องเดียวคือต้องใส่หน้ากากเขาไว้ไม่ให้เรารู้ว่าเขามีความรู้สึกกับเราแค่นั้นแหละ นอกนั้นก็ไม่ได้ดูมีอะไรเยอะแยะมากมายเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดเพิ่มเติมมานะคะ อืม The Tower ไม่แน่ใจว่าทะเลาะกันหรือเปล่าเนาะก่อนหน้านี้ แล้วก็ Ace of Wands อยู่ไกลกันด้วย ทางไกลรักทางไกล Five of Cups โอเค เขาเสียดายมากในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เอ่อ ไม่แน่ใจว่าคุณสองคนเคยเจอกันหรือเปล่าคะ แต่เท่าที่ดูมันเหมือนเป็นรักทางไกลเนาะ แล้วอยู่ไกลกันหน่อยนึง แล้วสิ่งที่เขากลัวอย่างหนึ่งก็คือความห่างไกลนี่แหละที่มันจะมาทำเหตุการณ์ดีๆ กลายเป็นเรื่องร้ายๆ แต่เหตุการณ์ร้ายๆมันไม่ได้มาจากคุณเป็นคนกระทำนะ แต่มันมาจากหัวในหัวเขาหมดเลย คือเขาเป็นคนคิดเยอะด้วยเราว่า ดูเป็นคนคิดเยอะ ดูเป็นคนใจร้อน แล้วก็อย่างที่บอกคือดูไม่รอบคอบ แต่รอบคอบเรื่องเดียวคือเรื่องใส่หน้ากาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยคือเขาไม่อยากให้คุณมีอำนาจเหนือเขา เพราะมันอยู่ไกลกัน แล้วตัวเขาเองเขา control อะไรค่อนข้างยาก อันนี้เราไม่ได้อ่านไพ่กลับไปกลับมาเนาะ เราแค่จะยกเหตุผลให้ฟังว่า เราย้อนกลับไปเพื่อที่จะกลับมาดูเหตุและผลในปัจจุบันว่าทำไมเขาถึงกลัว การที่จะให้เรารู้ว่า เขารู้สึกยังไงกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปให้เข้าใจกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าต้องเข้าใจตรงกันหน่อยนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราขอล้างไพ่นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดใหม่ดีกว่า ตรงนี้นะคะ คือด้วยความที่อยู่ไกลกันเนาะเขาก็ไม่อยากให้ระยะทางมาทำลายหลายๆอย่าง ด้วยความที่เขาเป็นคนที่คิดเยอะเขาอาจจะคิดว่าถ้าอยู่ห่างไกลกัน แล้วด้วยความที่เขาเป็นคนผีเข้าผีออกขี้น้อยใจอะไรก็ว่าไป มันอาจจะทำให้คุณน่ะ เบื่อแล้วก็ไปหาคุยกับคนอื่นๆ แล้วก็ลืมเขาไปในที่สุด นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาใส่หน้ากากไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่พลังงานก็ไม่ได้เป็นพลังงานแบบ playboy playgirl อะไรอย่างนั้นเนาะ มันเป็นพลังงานที่ดีอยู่เพียง แต่ว่าตัวเขาเป็นคนที่ยังมีภาวะวุฒิภาวะความเป็นเด็กในตัวค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร อ่า โอ้ยร่วง วันนี้ทำไพ่ร่วงทั้งวันเลย ไม่รู้เป็นอะไรมือไม้สั่น อ่ะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมเนาะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้าง ถ้าอยากได้ Pick a card หัวข้ออะไรทิ้งไว้ได้เลยนะคะ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็ทิ้งไว้เลยได้เนาะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวจะได้ค่อยๆทยอยทำตามเวลาที่เรามี เพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ว่างอะไรมากมายต้องงานเราก็เยอะเหมือนกัน แต่อยากทำให้ดูกัน อ่ะ โอ้ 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 <laughs> แอบตื่นเต้น เห็นใบนี้ทีไรแอบตื่นเต้นทุกทีเลย Two of Cups อ่ะ นี่แหละหน้ากากที่เขาซ่อนไว้ ภายใต้หน้ากากที่ซ่อนไว้ก็คือ Two of Cups เขาอยาก offer ความรักให้คุณมากมาย ก่ายกองไปหมดเลย ใจร้อนเหมือนเดิม อันนี้ยิ่งเร่งเข้าไปใหญ่ได้ใบเดิมค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ Seven of Pentacles อย่างที่เห็นกันเนาะ The Wheel of Fortune เย้ แต่กลับด้านโชคชะตายังไม่เป็นใจเท่าไหร่ในตอนนี้ แล้วก็ Ace of Cups อืม ดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ Six of Pentacles เอ้ย ไม่ใช่ Pentacle Six of Wands อู้สายตาไม่ดีเออแล้วก็ โอ้ Six of Cups อืม แล้วก็ The Star เอาจริงๆนะเราว่าคลิปนี้อ่ะ มันเป็นคลิปควรที่จะเกิดขึ้นก่อนหน้าคลิปอาทิตย์ที่แล้ว ถ้าดูคลิปอาทิตย์ที่แล้วเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมมาดูคลิปนี้ด้วยอ่าเพราะว่าเรามีความรู้สึกเออเราเดี๋ยวนะเราพูดผิด เอาใหม่เรียบเรียงใหม่ ดูคลิปนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของอาทิตย์แล้วที่แล้วด้วย เพราะว่าเราคิดว่าจริง ๆ แล้วเหตุการณ์มันกลับกันตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่าเหตุการณ์ในวันนี้มันควรที่จะเกิดขึ้นก่อนคลิปหน้านั้น แต่มันกลายเป็นว่าคลิปก่อนหน้านี้มันเกิดไปก่อน แล้วมันเพิ่งมาออกตรงนี้คือเหตุและผลของมันน่าจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเลยตรงนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นเบื้องหลังหน้ากากที่เขาใส่ไว้ก็คือ เขาอยาก offer ความรักให้คุณแล้วเขาก็ใจร้อนมาก เพียงแต่ตอนนี้เขาต้องถอยไปตั้งหลักก่อนเพื่อที่เขาจะได้ไปประมวลผลว่า เออเขาจะต้องไปเขาไม่ประมวลผล เราใช้คอมพิวเตอร์เยอะไป <laughs> คือ กลับไปประเมินผลว่าสิ่งที่เขาควรจะต้องทำมันคืออะไร มันจะต้องเป็น step by step แล้วก็มีการวางแผนที่รัดกุมกว่านี้ เพราะสิ่งที่เขาทำกับคุณเราไม่รู้ว่ามันมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่สำหรับเขามันเยอะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกกับคุณนะคะ ไพ่แต่ละใบมันมีความหมายเหมือนกัน แต่อย่าลืมว่ามันอ่านได้หลายแบบมาก เพราะฉะนั้นเลยตรงนี้หมายถึงเขาจะถอยกลับไปตั้งหลักก่อนเพื่อที่ จะกลับมาใหม่ในรูปแบบที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม เพราะเท่าที่ผ่านมาการคุยกันการคบกันกับคุณ มันเป็นอะไรที่เขาไม่ได้วางแผนอะไรขึ้นมาเลย แต่มันกลายเป็นการวางแผนในทางลบๆ เช่นแบบใส่หน้ากากเข้าหาเราไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรไปอย่างนั้นมากกว่า พอมาเป็นตอนนี้ปุ๊บเขาอยากที่จะเริ่มวางแผนใหม่ให้มันโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อย่างที่เขาเคยใจร้อนอย่างที่เราบอกว่าเขาดูใจร้อนมากๆ ตอนนี้เหมือนความใจร้อนเริ่มลดลงบ้างละ เริ่มมีสติสตังมากขึ้น เริ่มกลับมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยในอดีตมันมีอะไรที่พลาดไป อันนี้คือนึกถึงอดีตที่ตอนที่แบบอุ้ยคุยกันหวานแหววจีบกัน สมัยเขาเข้ามาจีบคุณใหม่ๆ คือมีความสุขมากอะไรก็ว่าไป แล้วตอนนี้ต้องกลับมาคิดแล้วว่าสิ่งอย่างแรกที่เราเพื่อให้มันเกิดความหวังที่ดีขึ้นมา แล้วก็เยียวยาความรู้สึกเราแล้วก็ความรู้สึกเขามันคืออะไร ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เขาทำคือเขากำลังวางแผนเป็นขั้นตอนว่า การที่จะกลับมาคุยกับคุณมันจะต้องเริ่มต้นจากยังไงก่อน มันถึงจะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่กลับมาแล้วปากเสียพูดจาไม่ดี เช่นติดโควิดไปหรือยัง มีแฟนไปหรือยังอะไรอย่างนี้ มันเหมือนเป็นการประชดประชันกระแนะกระแหนมากกว่า ดังนั้นเขาเลยไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ตอนนี้ behind the scene เบื้องหลังก็คือพยายามวางแผน วางแผนเพื่อที่จะกลับมาแบบ ประสบความสำเร็จหน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มเติมเนาะ อืมเนี่ยดีโอ้ย ดีจังเลย วันสองวันนี้ไพ่เปิดมาดีทั้งคู่ เอ๊ะแล้วก็ The Empress ว้าว Five of Pentacles เอาจริงๆนะคะ ดูคลิปนี้เสร็จไปดูคลิปอาทิตย์ที่แล้วด้วยเนาะ ถ้าดูแล้วก็ดูอีกก็ได้ มันจะได้แบบเข้าใจมากขึ้น โอเค The Hermit อ่ะ ตอนนี้เลยเนาะ สิ่งที่เขาทำอย่างที่บอก เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็เรื่องในอดีต แล้วได้ใบนี้มาหมายถึงการเรียนรู้ด้วย หมายถึงการเรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่างๆ แล้วก็ทำไปทีละ step ว่าควรจะทำอะไรยังไงก่อน เพราะเขาไม่อยากถูกคุณทอดทิ้งอย่างนี้ไปนานๆ มันกลายเป็นว่าเขานั่นแหละที่เขาถอยไปตั้งหลักนั่นแหละ แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองเขาก็มีความคิดที่ว่าคุณเองคุณก็ทิ้งเขาไป คุณไม่ได้สนใจเขา ด้วยความที่ The Empress คุณกลับหัวมา คุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจเขาที่เท่าที่ควร แล้วตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาดูอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วยก็ได้เนาะ คุณก็วุ่นวายกับชีวิตของคุณจนคุณไม่ได้มีเวลามากพอที่จะให้เขา แต่สิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือ Four of Wands การคบกันที่มันเป็นกิจจลักษณะ การคบกันที่มันมีไตเติลอย่างแบบเป็นแฟนกันนะ เราตอนนี้เราอยู่ระดับไหนเราจะมั่นกันไหมเราจะแต่งงานกันหรือเปล่าก็คือทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปในทางที่ระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้นๆ ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนที่เหมือนผีเข้าผีออก เหมือนมีความเป็นเด็กสูง แต่เขาเองเขาไม่ได้เป็นคนที่ต้องการจะผลุบโผล่ผลุบโผล่ในชีวิตของใครเล่นๆนะคะ มันมันเหมือนกับว่าเขาถอยไปตั้งหลักก่อนเพราะว่าตัวเขายังไม่พร้อมหลายๆอย่างด้วย แต่เท่าที่ดูคือเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องการอะไรที่มันไปเป็นระยะยาวๆ ไม่ใช่แบบคบกัน สามสี่ เดือนหรือปีหนึ่งเลิกกันแต่ระยะแบบยาวๆ ถึงขั้นแต่งงแต่งงานมากกว่า อ่าดูซิมีอะไรเพิ่มเติมมาอีก อ่า Nine of Swords แล้วเขาค่อนข้างหมกมุ่นเรื่องนี้ด้วยตอนนี้ Justice เขาตอนนี้เขาเขาหมกมุ่นเรื่องนี้มากเลยเพราะเขาต้องการ balancing ความสัมพันธ์คุณให้มันสมดุลกันระหว่างสิ่งที่คุณให้เขาเขาให้คุณคือคือทุกอย่างมันควรจะเป็นห้าสิบห้าสิบต่างคนต่างให้กันเช่นแบบว่าเอ้ยเขาอาจจะทักมาทานข้าวหรือยังแล้วเราก็ตอบเข้าไปแล้วคุยกันแบบอ่ะอย่างนี้ดี ไม่ใช่ประมาณว่าแบบเขาทักมาแล้วคุณไม่ตอบหรือคุณทักไปเขาไม่ตอบอย่างนั้นมันไม่ใช่ละคือเขาต้องการที่จะปรับปรุงหลายๆอย่าง ถ้าเขาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร ตรงนี้เป็นจุดแรกที่เขาอยากจะปรับปรุงให้มันเกิดความสมดุลขึ้นมา เกิดความ balance ขึ้นมาโดยการที่ทำให้มันแบบคุยกันแล้วมันมี conversation มันมีบทสนทนาที่ชัดเจนไม่ใช่ถามคำตอบคำหรือไม่ตอบเลยอะไรอย่างนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ พลังงานก็ค่อนข้างดีขึ้นมาเรื่อยๆ แต่อย่าลืมนะว่ามันอาจจะตรงกับสถานการณ์คุณแต่ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนเนาะ ถ้าอยากให้มันตรงมาดูส่วนตัว เพราะเราเห็นบ่อยมากเลยแบบ พอมันไม่ตรงปุ๊บมาคอมเมนต์ด่า ซึ่งเราพูดแบบนี้บ่อยเลยในคลิปแต่คนก็ยังด่าเราอยู่ เพราะฉะนั้นมันน่าเบื่อนะ พูดตรงๆมันน่าเบื่อมาก อ่ะต้องแยกแยะหน่อยนึงอ่ะแล้วเขาก็อยากจะทุ่มเทกับคุณค่ะ อยากทุ่มเทอยากทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา เอาง่ายๆเลยตัวเขาเองเขาอยากดูแลคุณนะแต่ไม่รู้ว่าเรื่อง financial เรื่องเรื่องการเงินเขาดีมากน้อยแค่ไหนเนาะเพราะว่าเท่าที่เปิดมา เรายังไม่เห็นปัญหาในจุดนั้น แต่อาจจะมีบ้าง หรืออาจจะไม่มีเลยตรงนี้ก็ยังตอบไม่ได้ เพียงแต่ว่าณตรงนี้เขาก็อยากทำให้มันดีขึ้นมา แบบให้คุณภูมิใจในตัวเขานั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Affirmator กันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรเราบ้างเนาะอืมเดี๋ยวเปิดแปดใบแล้วกันวันนี้ อู้เขาต้องการคุณตอนนี้เลย คิดถึงคุณทำให้เขายิ้มได้ค่ะ ถ้าเขาจะเรียนรู้ว่าความรักคืออะไร นั่นก็เป็นเพราะคุณเนาะที่สอนเขา ความรักที่แท้จริงคืออะไรอ่าโอ้ พูดถึงเรื่องตังค์เมื่อกี้อ่ะ มีอยู่ค่ะ เรื่อง financial มีอยู่เบาๆ แต่ดูให้ใครก็มีเหรอเนาะ ตอนนี้เป็นเรื่องปกติโควิดด้วย อ่า คุณจุดประกายความ passion ต่างๆ ในชีวิตของเขาขึ้นมาใหม่ อ่าเขารักคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ต้องการ relationship เดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะว่ามันคืออะไร เขาขอโทษนะคะที่ทำให้คุณเจ็บ อู้เห็นไหมรักทางไกลบอกแล้ว ความห่างไกลไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเรา โอเค มา เรามาสรุปกันเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เขาบอกคุณว่าเขารักคุณค่ะ รักเลย ไม่ใช่ like รัก love เลย เขารักคุณแต่เขายังไม่ต้องการมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากมาย หรือไม่ใช่ชัดเจนมากมายพูดผิดเอาใหม่ เขารักคุณแต่เขายังไม่ต้องการการผูกมัด ยังไม่ต้องการ serious relationship ก็คือยังไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มันซีเรียสมากมายขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้ที่ที่เขาจะต้องไปจัดการก็คือเขามีปัญหาเรื่องการเงิน เขาต้องไปจัดการเรื่องการเงินการงานเขาก่อน เพราะว่าอย่างที่เราบอกมา เขาต้องการที่จะดูแลคุณค่ะ อยากจะอยากจะดูแลคุณมากๆเลย ต่อให้คุณเข้ามาดูแล้วคุณเป็นผู้ชาย แล้วคนที่คุณถามถึงเป็นผู้หญิงเนาะ เขาก็อยากดูแลคุณ เขาไม่อยากเป็นภาระของคุณโดยการที่มีปัญหาเรื่องเงินแล้ว มาเดือดร้อนคุณในภายภาคหน้า อันนี้คือเขาไม่ต้องการเลย เขาต้องการที่จะยืนหยัดอยู่ด้วยตัวเอง แล้วก็ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวไป แล้วเราก็เติบโตไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเลยในตอนนี้ถึงแม้เขารักคุณมากแค่ไหน ถามว่าเขาพร้อมสำหรับ relationship ไหมยัง แต่อย่างที่บอกเลยคือเขาถอยไป ถอยไปเพื่อไปตั้งหลัก เพื่อไปตั้งหลักเราก็จะได้มองว่า เอ้ย การวางแผนในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงบ้าง step by step แต่เขาก็ขอโทษนะว่าการที่เขาเดินจากไปในตอนนี้มันทำให้คุณเจ็บ ดังนั้นเลยนะคะ ถ้าความรักมันคืออะไรอ่ะ เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่ารักแท้จริงๆคืออะไร จนกระทั่งเขามาเจอคุณนั่นแหละเขาถึงรู้ว่าความรักคืออะไร มันให้คำตอบเขาหลายๆอย่าง อย่างที่เราบอกคือเขาอยากดูแลคุณนั่นคือความรักอย่างหนึ่งละ มันสอนอะไรเขาเยอะแยะมากมายเลย แล้วคุณก็มาจุดประกาย passion ต่างๆ ให้ชีวิตเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องการทำให้เขาอยากที่จะมั่งมีสีสุข มั่งมีคือแบบอยากมีตังค์เพิ่มขึ้น อยากที่จะดูแลเรา แล้วที่สำคัญเนาะ เวลาที่เขาคิดถึงคุณอ่ะ เขาทำให้ เดี๋ยวนะลิ้นพันกัน เวลาที่เขาคิดถึงคุณมันทำให้เขายิ้มได้ แล้วทำให้เขามีความสุขนะคะ แล้วก็จะบอกว่ารักทางไกลทรมานจังเลย ความห่างไกลก็ไม่ได้มีความสำคัญมากสำหรับเขากับเรา เพราะว่าหัวใจใกล้กัน อุ้ยหวานจัง <laughs> หัวใจใกล้กันก็พอ อ่ะ แล้วที่สำคัญอีกต่างหาก รู้สึกว่าที่สำคัญเยอะเนาะสำคัญเยอะมาก เขาต้องการคุณตอนนี้เลยค่ะ ต้องการมาก แต่ไม่ใช่แนวสิบแปดบวกนะ มันเป็นแนวความอบอุ่นมากกว่า คือแบบยังไงดีอะ เออมันทำให้ เรารู้สึกว่าเรามีความอบอุ่นมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามา support ความรู้สึกของเราอย่างนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นเลยคนคนนี้ถึงแม้เขาจะผีเข้าผีออกเนาะอย่างที่เราพูดมา แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีการวางแผนอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนกับชีวิต อยากได้อยากดี อยากจะมีเราเป็นตัวเป็นตนในชีวิตเพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมค่ะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขารักคุณไหมรักนะ แต่เขายังไม่พร้อมแค่นั้นเอง แต่อย่าลืมนะคะว่า เราไม่อยากออกแนวขายฝันเนาะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็คงแอบเกลียดเราแล้วล่ะตอนนี้ เพราะเราอ่านไพ่ตามที่ไพ่ออกมา เราไม่ได้มาขายฝันว่า เอ้ยมันจะต้องรักกันอย่างงู้นอย่างนี้จะได้แต่งงานกัน คือเราทำแบบนั้นไม่ได้อะทำไม่ได้จริงๆ เพราะมันมาแบบไหนก็แบบนั้น แล้วที่สำคัญเราต้องอ่านกลางๆไว้ มีหลายคนเข้ามาด่าเราว่าเราไม่ได้อ่านตามหน้าไพ่ เราอ่านตามหน้าไพ่ค่ะ แต่อย่างที่เราบอกเราอ่านไพ่ไม่เหมือนคนอื่น คุณไปเรียนมาจากตำราไหน เราเรียนมาจากตำราไหนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ดังนั้นเรายึดหลัก base ตามความหมายไพ่เราเอาไพ่หลาย ๆ ใบมารวมกัน ณ ตรงนี้เลยก็คือ ถามว่าเราอยากใช้คำว่า I love you ไหมมันออกมาแบบนี้เราก็ใช้ไปตามนี้แหละ เพียงแต่ว่าเราไม่อยากขายฝันโดยการที่ว่าคุณเข้ามาดูทุกคนแล้วคนที่คุณถามถึงจะรักคุณทุกคนนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงทุกส่วนเนาะ มันเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ยังไงก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ไว้เนาะเอามา confirm สิ่งที่เราสงสัยก็พอ ส่วนที่เหลือนั้นปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เกิดขึ้นตามที่คนของเราเขาจะให้มันเป็น เพราะว่าอย่างที่บอกคือ มันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้และไม่สามารถตรงกับทุกสิ่ง อาจจะตรงบ้างส่วนนี้อาจจะไม่ตรงตรงส่วนนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเลยนะคะ อย่าซีเรียสเนาะเพราะหลายคนจริงจังมากจริงจังแบบ จริงจังเกินไปอ่ะ เอาแบบพอดีพอดี ถ้าอยากให้มันตรงจริง ๆ ก็มาดูส่วนตัว อันนี้ไม่ได้พยายาม hard sell ขายของนะ แต่เราจะได้ตัดปัญหาตรงที่ว่า เฮ้ยทำไมมันไม่ตรงอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมแบบมาด่าอะไรอย่างเงี้ย คือมาดูส่วนตัวค่ะ ถ้าด่าเราก็จะได้ด่าเราเลยตรงๆ ดีกว่ามานั่งโพสให้คนอื่นเห็นว่าคุณแบบประสาทเสีย อยู่ดีก็มาด่าคนอื่น อันนั้นมันไม่โอเคแล้วเขามองว่าคุณไม่ดีนะ ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ดี อ่ะโอเคเนาะ อย่างน้อยขอบคุณกันก็ยังดีที่ทำคลิปให้ดู มาด่ากันมันก็ไม่โอเคแหละ จริง ๆ เราไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยนะ แต่มันเก็บกดเนาะเพราะว่าเราประสาทเสียเหมือนกัน โอเคนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันเพิ่มเติมอย่าลืมกด subscribe นะ ส่วนคนที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ เราไม่ได้ต้องการอะไรจากพวกคุณมากมายเลย ขอแค่อย่าด่ากันก็พอ เพราะเราก็มีความรู้สึกเหมือนคุณเนาะยังไงก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ